สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องโฟกัสเนาะค่ะเนาะเดินทางมาหาน้องโฟกัส บ่ได้มาหาน้องโฟกัสนานแล้วนะคะเนาะน้องโฟกัสก็เพิ่นติดโควิดค่ะช่วงบ่หันน้องโฟกัสเพิ่นก็หายดีแล้วค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวก็เลยมาติดตามน้องโฟกัสเนาะค่ะท่านผู้ชม น้องโฟกัสเพิ่นกับฝันดีล่ะค่ะท่านผู้ชมงวดประจำวันที่หนึ่ง มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะเนาะน้องโฟกัสเพิ่นกับฝันดีล่ะค่ะ เพิ่นฝันว่าผีมาบอกค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นรถอีแต๊กแต๊กค่ะท่านผู้ชมรถอีแต๊กแต๊กไถนาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ฝันเห็นผี ผีเพิ่นมาบอกเพิ่นมาฮ้องเพิ่นมากระซิบใส่หูค่ะท่านผู้ชม มาฮ้องมากระซิบใส่หูมาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขสามโตวค่ะท่านผู้ชม บอกเลขสามโตวนะคะเนาะโฟกัสเพิ่นก็เป็นเด็กมีเส้นค่ะท่านผู้ชม เป็นเด็กมีเส้นเนาะค่ะเนาะ เด็กมีเส้น ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนั่นไปเด้อค่ะ ก็ไปเบิ่งคลิปของน้องโฟกัสพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีครับน้องโฟกัสสวัสดีครับ
โอ้ยบักลาหยุดวันอาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ ก็เก่งหลายเนาะครับท่านผู้ชมโอ้เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ โอ้ยสลาดเสลียวหลายครับน้องโฟกัส น้องโฟกัสอัน ฝันเลขแล้วบ่น้องโฟกัส
ฝันเห็นรถไถคันเก่าเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ
ฝันเห็นรถไถคันเก่า
ครับ
ไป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 มาเบิ่งมาเบิ่งครับท่านผู้ชม ครับถูกฝันเห็นรถไถที่มีตัวเลขบ่เนาะอยู่ในรถไถแล้วครับ
น้องโฟกัสฝันเห็นรถไถค่ะท่านผู้ชม
รถไถมีเลขบ่
ไปตามน้องโฟกัสเนาะค่ะเนาะ ตามน้องโฟกัสค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยางเร็วแต่ว่า ยางเร็วแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ หาเอายังได้บอกว่า โอ้ของหัวหลังบ้าน
หลังบ้านน้องโฟกัสค่ะท่านผู้ชม ออกงัวเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับผม
อันนั้นพ่อบอกไงเอาไปไถนา
เอาไปไถนาบ่ เอาไปไถไปไถนาแล้ว ปกติมันจอดอยู่นี่บ่บักอะ
ปกติมาจอดครับ
จอดอยู่นี่เนาะ
แล้วทีนี้เพิ่นจะเอาไป
โอ้มานั่งพี่มานั่งพี่บักอะโอ้ครับโอ้ย
ครับ
บักกาฝันเห็นรถไถนาเป็นเป็นแนวไหนเว้าสู่ฟังหน่อย
อันนั้น รถไถยกล้อ
รถไถยกล้อ อ้าตัวรถไถนายกล้อครับท่านผู้ชมเนาะ จังไดอีกบักละ
อันนั้นพอเที่ยงไปใส่
พอเทื่องอันบ่ได้มาพอเทื่องหยุดวันอาทิตย์ครับติดภารกิจ
มืออื่นบักง่ายกระไดไปโรงเรียน
เออ มื้ออื่นวันจันทร์เนาะไปโรงเรียนโอ้เก่งหลายครับ เก่งหลายน้องโฟกัสอยู่ปไหนเนาะ
ก็สามครับ
อนุ ปสาม <laughs> อนุบาลสามบ่เอาบักลามาพี่บักลามาพี่หมู่น้องโฟกัสมาเล่นนำมานั่งพี่เร็ว
บ่ครับอ้ายบักนาย
อ้ายบ่นี่โอ้มากูเถื่อบ่เห็นพี่มานั่งแค่พี่บักลามานั่งแค่พี่อันโอ้สวัสดีครับก่อนเร็ว
ไอ้น้องโฟกัส
นี่ครับ
อ้ายอ้ายโฟกัสเนาะบักลาซื้อหยังนี่อ้ายโฟกัสนี่
บีม
ฮะ
ชื่อบีมครับ
ซื้อบีม
น้องบีม โอ้ยตาคือกันเนาะครับน้องเนี่ยเมืองตานะไอ้น้องกันนะ
<laughs>
นะครับท่านผู้ชมน้องโฟกัสฝันเห็นรถรถไถนารถอีแต๊กๆเนาะ
ครับ
ยกล้อบ่บักละไผเป็นคนขับ
อันนั้นพ่อครับ
พอเป็นคนขับเนาะโอ้ยคือเก่งแต่เนาะบ่ได้ความตัวเที่ยวนี่
เป็นขวบ
บ่ได้ความเนาะอันบัดที่นี่บักละมีตัวเลขสามตัวบ่
มีหนึ่งหกเก้าครับ
อิหยังก่อนนะ
สามแปดศูนย์
หนึ่งหกเก้าสามแปดศูนย์เนาะโอ้ยฟังด้วยครับท่านผู้ชม เลขสามตัวหนึ่งหกเก้ากับสามแปดศูนย์ครับโอ้ยยิ้มไปเปื่อยเลยครับมีอ้ายมานำครับท่านผู้ชมบัดที่นี่รถไถนาพอเอาไปไถนาเนาะบ่เห็นกับบ่เป็นหยังหนึ่งหกเก้าหนึ่ง
สามแปดศูนย์
หนึ่งหกเก้าเลขสองตัวนี่สามแปดศูนย์ครับท่านผู้ชมเนาะโอ
เลขสามโตว
้ ครับไผอันบักลาเอามาได้ใส่เลขตัวนี้ไผมาบอก
อันนั้นพีลิ
ผีมาบอก
ผีมาบอก
ครับ
โอ้ยตายตายตายผีมาบอกบักหน้าย่านบ่
ใหญ่ครับ
ย่านครับเนาะครับ โอ้ครับทำไม
ผีมาบอกบอกบักนายบอกค่ะอ๋อ
อืม เก่งครับมาเข้าฝันบักลาบ่ครับผมโอ้
มาห้องใส่หูหรือมาจังไหน
อาหารเส้นหูครับ
โอ
อื้ มผีมาบอกครับเนาะครับเนาะเด็กน้อยครับน้องโฟกัสก็เป็นคนน่ารักคนเก่งตัวครับเบาแอมเราตรงกับมีของมาฝากน้องโฟกัสคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมีมาฝากตลอดละครับท่านผู้ชมว่างหันบ่ได้ติดตามครับบ่หันว่างหันบ่ได้ติดตามน้องโฟกัสเพิ่นก็บ่สำบายเนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นติดโควิดครับท่านผู้ชมน้องโฟกัสเพิ่นติดโควิดก็หายดีแล้วครับ หายดีแล้วเบาแอมเราตรงก็เลยมาเยี่ยมน้องโฟกัสที่เก่าครับก็คิดฮอดที่เก่าล่ะครับน้องโฟกัสเนาะครับเนาะครับผม อันนี้อ้ายซื้อเบนเนาะ
บีม
โอ้โอ้บีมบีมบีมน้องบีมอยู่ปอไหนปะล่ะอยู่ปอไหน
สี่ครับ
ปอสี่เนาะโอ้ยครับเก่งหลายครับ
บ่สี่
อันบักลาฝันเลขคือน้องโฟกัสบ่บ่ฝันนานเห็นบ่ล่ะบ่เก่งซ้ำน้องโฟกัสเลยตัวนี้
บ่บ่ฝัน น้องโฟกัสนี่ฝันว่าผีผีมากระซิบใส่หูบ่ครับน้องโฟกัส
ผีมาเว้าใส่หู
อืม
น้องเพิ่นมีเส้นก็ได้ครับผมน้องเพิ่นมีเส้นมีสิ่งลี้ลับมาหาตลอดครับท่านผู้ชมเนาะมาหามาบอกน้องโฟกัสตลอดครับงวดนั้นก็ถือโตดเนาะสามโตเนาะ
ถูกโตด
วังวัง หลายเดือนนะครับหลายเดือนเนี่ยหลายเดือนเนี่ยประมาณ สามสี่ เดือนนี่แหละครับนอกนั้นก็สองตัวก็สุยหน้าสุยหลังมาครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทงก็เลยมาติดตามน้องโฟกัสอีกไปฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ น้องโฟกัสก็ตั้งใจเรียนมาพามาเบิ่งรถอีแตกๆจางดีครับบ่เห็นซ้ำ <laughs> พอเอาหนีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเอาหนีอัน
พอไปไถนาบ่ครับ
อันน้องโฟกัสบอกหยังครับอัน เอฟ ซี น้องโฟกัสนะครับ บอก F บอกหยังกับ เอฟ ซี นะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อน้องโฟกัส
ซื้อน้องโฟกัสเนาะซื้อจริงเหรอครับ
ชื่อจริงชื่อเด็กชายธีรเดช นามสงัด
อืมครับครับ
ธีระเดชงามสงัด
เด็กชายธีรเดชงามสงัดโอ้ ซื้อลาล่าตัวนี้ครับท่านผู้ชมเนาะธีรเดชเคนธีรเดชตัวนี้ <laughs> ครับผมกาขอขอบคุณน้องโฟกัสได้หลายครับที่ให้ตัวเลขดีๆเบาแอมเราทงเนาะครับเนาะท่านผู้ชมนั่งอยู่กับอ้ายครับ ขอบคุณครับน้องโฟกัสสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับน้องโฟกัสขอบคุณครับ
ก็อย่าลืม
ค่ะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิเขียนตัวเลขน้องโฟกัสเขียนตัวเลขน้องโฟกัสใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องโฟกัสกับเลขของน้องโฟกัสเนาะค่ะเนาะน้องโฟกัสก็เป็นเด็กมีเซนส์ค่ะท่านผู้ชม เป็นเด็กมีเซนส์เนาะค่ะเนาะ เด็กมีเซนส์ค่ะท่านผู้ชม น้องโฟกัสบอกว่า ผีมาฮ้องบอก ผีมาฮ้องบอกมากระซิบใส่หูเนาะค่ะเนาะผีมาฮ้องบอกมากระซิบใส่หู มาบอกเลขน้องโฟกัสค่ะท่านผู้ชม บอกเลขน้องโฟกัสหนึ่งหกเก้า สามแปดศูนย์ หนึ่งหกเก้าสามแปดศูนย์ค่ะท่านผู้ชมกระตัดหน้าตัดหลังเหลนนะคะเนาะหนึ่งหกหนึ่งเก้า สามแปดแปดศูนย์นะคะเนาะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาธรรมชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชคมันหมาน เฮงเฮงรวยรวยนะคะ สวัสดีค่ะ